สูตรคำนวณวัสดุงานฝ้าฉาบเรียบ ต้องคำนวณวัสดุอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ระบบโครงข้าวประกอบไปด้วย โครงข้าวซีไลน์โครงข้าวริม คลิปล็อก ตัวต่อโครง ตะปูคอนกรีต ชุดแขวนก็จะประกอบไปด้วย คอล็อกโครง สปริงล็อก ลวดแขวน ฉากยึดท้องพื้น พุกเหล็ก งานยิปซัมก็จะประกอบไปด้วย แผ่นยิปซัม สกรูยิงแผ่น เทปผ้าฉาบ ปูนฉาบ วิธีการคำนวณวัสดุงานฝ้าเพดาน โดยใช้สูตรคำนวณวัสดุของยิปซัมตราช้าง เพื่อหาจำนวนวัสดุที่ต้องใช้โดยประมาณ โดยสูตรจะเผื่อความเสียหายให้แล้ว 5% ยกตัวอย่างเช่น พื้นที่ 100 ตารางเมตร แผ่นยิปซัมขนาด 120 คูณ 240 เซนติเมตร พื้นที่คูณ 0.37 เท่ากับจำนวนแผ่น ก็จะได้เป็น 100 คูณ 0.37 เท่ากับ 37 แผ่น โครงซีไลน์ความยาว 4 เมตร พื้นที่คูณ 0.92 เท่ากับจำนวนโครง ก็จะได้เป็น 100 คูณ 0.92 เท่ากับ 92 เส้น โครงริม ความยาว 2.4 เมตร พื้นที่คูณ 0.32 เท่ากับจำนวนโครง ก็จะได้เป็น 100 คูณ 0.32 เท่ากับ 32 เส้น คลิปล็อก พื้นที่คูณ 2.63 เท่ากับจำนวนคลิปล็อก ก็ได้เป็น 100 คูณ 2.63 เท่ากับ 263 ตัว ตัวต่อโครง พื้นที่คูณ 0.92 เท่ากับจำนวนตัวต่อโครง ก็จะได้เป็น 100 คูณ 0.92 เท่ากับ 92 ตัว ตะปูคอนกรีต ขนาด 6 หุน พื้นที่คูณ 0.01 เท่ากับจำนวนกล่อง ก็ได้เป็น 100 คูณ 0.01 เท่ากับ 1 กล่อง ชุดแขวน พื้นที่คูณ 0.87 เท่ากับจำนวนชุดแขวน ก็ได้เป็น 100 คูณ 0.87 เท่ากับ 87 ชุด สกรูยิงแผ่น ขนาด 6 หุน พื้นที่คูณ 14.7 เท่ากับจำนวนสกรูก็จะได้เป็น 100 คูณ 14.7 เท่ากับ 1,470 ตัว หรือ 3 กล่อง เทปผ้าฉาบ หน้ากว้าง 1.5 นิ้ว พื้นที่คูณ 0.05 เท่ากับจำนวนเทปผ้า ก็จะได้เป็น 100 คูณ 0.05 เท่ากับ 5 ม้วน ปูนฉาบยิปซัมถุงละ 25 กิโลกรัม พื้นที่คูณ 0.021 เท่ากับจำนวนปูนฉาบ ก็จะได้เป็น 100 คูณ 0.021 เท่ากับ 2.1 หรือ 3 ถุง สรุปวัสดุงานฝ้าฉาบเรียบที่ต้องใช้ในพื้นที่ 100 ตารางเมตร แล้วถ้าคิดเป็นเงินล่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ซ่อมสร้างไลฟ์สตอรี่สวัสดีครับ